ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ในเกม Solar Smash กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งผมจะมาเล่า จุดกำเนิดของจักรวาลจนถึงตอนจักรวาลบิ๊กคันนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย นี่คืออะตอมของจักรวาลเก่านะครับ ซึ่งอะตอมนี้เนี่ย มันกำลังจะทำให้เกิด Big Crunch นะครับ แล้วก็ พอต่อมาเนี่ย พอต่อมา ก็จะเป็น Big Bang อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ หลังจากที่ Big Bang เกิดขึ้นนะครับ จักรวาลที่เราอยู่ก็ได้เกิดขึ้นมานะครับ นี่เลย ถ้าใครงงว่านี่คือจักรวาลนะครับ จริงๆแล้วนี่คือกาแล็กซี่ทางช้างเผือกต่างหาก แต่ผมจะปรับให้มันเหมือนกับจักรวาลนะครับ นั่นก็คือกด Ctrl แล้วก็คลิกค้างไว้แล้วก็ทำอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอ้ย อีกทีอีกทีโอเคทำแบบนี้นะครับ แล้วก็ นี่มันจะขึ้นแบบหน้าแบบนี้มา แล้วก็ไปปรับแต่งกาแล็กซี่เลือกที่ velocity ครับ แล้วก็หมุนมันครับ จนกว่าจะเป็นรูปทรงกลมๆแบบนี้ แล้วก็นี่เลยครับ นี่คือจักรวาลทั้งหมด นี่คือชิ้นส่วนทั้งส่วนของจักรวาลเรานะครับโอเค หลังจากจักรวาลเป็นรูปหน้าตาแบบนี้นะครับ พอเราเนี่ย รอไปข้างหน้านะครับ ผ่านไปหลายปี หลายเดือน ตอนนี้ศาสนาคริสต์ได้เกิดขึ้นมาแล้ว เพราะว่ามันเริ่มเป็นปีแล้ว หลังจากนั้น ก็เป็นปีคริสต์เจ็ดสิบ ก็เป็นปีคริสต์แปดสิบ เก้าสิบ แล้วก็ปีคริสต์หนึ่งร้อยกว่ากว่า แล้วก็ เพิ่มระยะเวลานะครับ จนกว่าจะถึง ปัจจุบันนะครับ หรือปี หรือปี สองพันยี่สิบสาม ครับ เดี๋ยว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  ย้อนก่อน อันนั้นมัน สองพันสี่สิบ แล้ว reverse time ปี สามสิบเก้า สามสิบแปด สามสิบห้า ตอนนี้กำลังจะไปที่ปี สองพันยี่สิบสาม หรือปีปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค ไป reverse time อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ ตอนนี้เราจะไปปี สองพันยี่สิบสาม กันนะครับ หรือปีปัจจุบัน นะครับ เลยตลอด reverse time ปี สองพันยี่สิบเก้า สองพันยี่สิบแปด สองพันยี่สิบเจ็ด สองพันยี่สิบหก สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสอง โอเค ปัจจุบันแล้วนะครับ จักรวาลก็หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ อย่างที่เราคุ้นเคย นี่ครับ ดูปีได้ ดู ปีได้ตรง ตรง ตรงซ้ายล่างครับ เนี่ย ตรงเนี้ย ปีสอง
สามครับ
พันแต่ ปีสองพันยี่สิบสามนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้น หลังจากที่ ผ่านปีปัจจุบันมาแล้วนะครับ เราก็จะข้ามไปจุดจบจักรวาล ในปี อะไรไม่รู้ อยู่ข้างหน้า ปีที่หกร้อย ปีที่เจ็ด แปด เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน จนถึงช่วงเวลานี้นะครับ ปี หนึ่งล้านปีนะครับ หนึ่งล้านปีข้างหน้าเนี่ย ก็จะเกิดเหตุการณ์ Big Crunch นี่ นี่คือ Big Crunch และ เราก็จะ นี่คือ Big นะครับ และ จักรวาลเราก็จะยุบตัวขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้จักรวาลกำลังจะยุบตัวครับ โอเค จักรวาลกำลังจะยุบตัวนะครับ จน มันปีติดลบไปแล้วนะครับ แล้วก็ จักรวาล ก็ได้ ตอนนี้จักรวาลจะเป็นปีติดลบแล้วนะครับ แล้วก็ จักรวาลก็ยุบตัว แล้วก็เป็นความว่างเปล่า แต่จะเกิดบิ๊กแบงขึ้นอีกครั้ง เมื่อข้ามไปอนาคตนะครับ จุดจบจักรวาลเลยนะครับ ซึ่ง เรามา เรามา เราก็จะ เราก็จะมา comparison ดาวกันนะครับ ว่ามันใหญ่เท่าไหร่ ดาวที่หนึ่งครับ ดวงจันทร์ ดาวที่สอง อังคาร ดาวที่สาม ดาวที่สาม เทีย ดาวที่สี่ โปโตเอิร์ธ ดาวที่ห้า ดาวโลกปัจจุบัน ดาวที่หกนะครับ นั่นก็คือ เอ่อ ดาวที่หก ดาวอะไรดีล่ะ ดาวพุธลืม ผมลืมใส่ดาวพุธตรงนี้นะครับ ขออนุญาตอนุญาตใส่ตรงนี้แป๊บหนึ่ง โอเค ดาวต่อไปนั่นก็คือ ยูเรนัส ใหญ่ไป แซเทิร์น ใหญ่ไป เนปจูน ก็ใหญ่ไปเหมือนกันนะครับ แต่ดาวอะไรที่ ยังใส่เข้าไปได้อยู่ ดาว ห้าสิบเอ็ดแล้วกัน โอ้ยใหญ่เหมือนกัน นะครับ เนปจูน Planet Nine เคปเลอร์ เคปเลอร์กันมา ดาวเคปเลอร์ แล้วก็ แล้วก็ เออ เนปจูน อืม ยูเรนัส ยูเรนัสก่อนแล้วกัน แล้วก็ค่อยไปเนปจูน แล้วก็ ไปดาว เหมือนกับดาวยูเรนัสน่าจะใหญ่กว่าเนปจูนแฮะ เหมือนกับ เออ น่าจะไม่เป็นไรมั้ง แค่วางผิดเฉยๆ แล้วก็ดาวต่อไปนะครับ นั่นก็คือ ดาว ดาวเสาร์นะครับ แล้วก็ดาวพฤหัส ดาว ต่อไปเป็นดาวฤกษ์นะครับ อืม เออ มีดาวแคระแดงไหมในนี้ มีดาวที่ขนาดใกล้เคียงกันไหม ใหญ่กันทุกดาวเลยนะครับ แต่ดาวอะไรที่ เล็ก ผมว่า ข้ามไปดวงอาทิตย์แล้วกัน แล้วก็ ไปดาวนี้ ดาวเอลฟ์เทอร์ ไม่รู้ว่าอ่านยังไงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ แล้วก็ Alpha Centauri A แล้วก็ Alpha Alpha Centauri B โอ้ย วางผิดทุก ทุกรอบเลย โอเค แล้วก็ Proxima Centauri เล็กมาก มาวางขออนุญาตวางตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ บรรณาสตาร์ เล็กไปนะครับ ต้อง อุ้ย ดาวเบเทจูส ใหญ่เกินไป ดาวฟอร์มอล ฟอร์มอลซี ดาวนี้ โอเค ดาวนี้ ดาวนี้ ดาวไลเจล ใหญ่เข้าไปอีกนะครับ ดาวไลเจล เซลัสบี เออ ใส่ทั้งคู่ก็ได้ เวก้า วูฟ หมาป่า วูฟ ดาวโพลาริส คาเพล่า ออเฮนา ออฟฟัด รวมกันไปเลยไป โอเคนะครับ ข้ามไปดาว ข้ามไปดาว บิทจูสกัน เลยแล้วกัน นี่ ใหญ่มากเลยนะครับ แล้วก็ ดาว แล้วก็ดาว วี วาย Canis Majoris ดาว ยู วาย สกูไทย หรือดาวที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เราค้นพบแต่บางคนไทยอาจจะยังไม่อัปเดตข้อมูลนะครับ จริงๆ ดาวที่ใหญ่ที่สุดที่เราค้นพบไม่ใช่ดาว ยู วาย สกูไทยครับ แต่ชื่อว่าดาวสตีเฟนสัน สองลบสิบแปด ครับ นี่ นี่คือดาวทั้งหมดที่เราเอามาเปรียบเทียบขนาดกันนะครับ ซึ่งถ้าดาวมันมารวมกันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ สาม สอง หนึ่ง ไป เกมจะแหลกไหม
พร้อมยังคะ
มันต้องใช้เวลา หรือผมเปิด อ๋อ หรือต้อง เพิ่มวัน อ้าว ดาวเคลื่อนย้ายซะงั้น แทนที่จะชน โอ้ย
มันไม่ดู
ผมเปิดโหมดอะไรก็ไม่รู้ มันก็เลยไม่ดูดนะครับ โอเค เรามาที่ส่วนหลุมดำกันบ้างนะครับ หลุมดำนี้ชื่อว่าหลุมดำ Sagittarius A ครับ หรือเป็นหลุมดำที่อยู่ ใจกลางจักรวาล ไม่ใช่จักรวาลสิ อยู่แกนกลางของ กาแล็กซี่ทางช้างเผือกครับ แล้วก็ เป็น เป็นหลุมดำที่อยู่ใจกลางกาแล็กซี่ทางช้างเผือก ทำ ทำเลนก่อน นี่ หลุมดำ Sagittarius A นะครับ นี่เลย นี่คือหลุมดำ Sagittarius A นะครับ เห็นการบิดเบี้ยวของกาลเวลาไหมครับ
เดี๋ยวมันนะครับ
อืม ใช่ครับ แล้วก็ ถ้ามีอะไรเข้าไปในหลุมดำ สิ่งนั้นก็จะไม่รอดนะครับ เพราะว่า ให้คุณมาดูนี่สิครับ โอเค ดาว ดวงอาทิตย์แล้วกันนะครับ อ่ะ โอ้ย ดวงอาทิตย์ใหญ่กว่าหรือเปล่า เดี๋ยว ดวงอาทิตย์ของเราใหญ่กว่าดาว Sagittarius A หรือเปล่า Sagittarius A โอเค สาม สอง หนึ่ง ไป นาทีชั่วโมง อุ้ย ดูดได้ไปเลยครับ คือคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย